คำคมที่บาดใจย่อมมาจากใจที่บาดเจ็บนะคะ แต่คำคมของคนสำเร็จใจไม่ต้องเจ็บแต่ก็บาดใจค่ะ
โอ้โห
ตุ๊กตายุรีแซ่เฮงนะคะ ก็ขอบคุณผู้ที่แนะนำให้เข้ามาสู่ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้และธุรกิจที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณคุณสมาลีเดชสวัสดิพงษ์พันธ์หรือพี่นิมิค่ะ ก็ตุ๊กตาก็เล่าก่อนนะคะว่าเดิมทีตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของธุรกิจเครือข่ายแห่งหนึ่งนะคะ ก็ได้ใช้และลองผลิตภัณฑ์ของบริษัทเดิมที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ และเกิดผลกระทบกับตัวเองคือหน้าพังนะคะ คือพังหมดทั้งหน้าเลยนะคะ ก็มีโอกาสได้รู้จักกับไฟโตวี่นะคะ ซึ่ง ในขณะที่เราทำเป็นเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยค่ะ ตลาดไฟโตวี่เนี่ยดังมาก แล้วก็ตีกับตลาดดีท็อกของเรา เราก็เลยเข้ามาฟังที่พระราม2นะคะว่าไฟโตวี่มันคืออะไร และมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์หมอสิทธวีนะคะ วันนั้นเราก็ปิดแมสไปเลยค่ะ ด้วยความที่อายว่าหน้าเราพังและสิวเต็มหน้าเลยนะคะ ก็ได้ฟังอาจารย์หมอพูด และเราก็รู้อยู่แล้วว่าธุรกิจมันสามารถธุรกิจเครือข่ายมันสามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีกว่าได้จริง ๆนะคะ ก็ได้ฟังอาจารย์หมอก็รู้สึกว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้นำนะคะพี่หนึ่งภาสกรค่ะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจครอบครัว Successmore จริง ๆนะคะ จึงทำให้เรา รู้สึกว่าต้องทำแล้วเป็นธุรกิจที่สุดยอดที่สุดในขณะนี้แล้วพร้อมทั้งแผนการตลาดที่ดีเยี่ยมมากๆด้วยนะคะ ก็มีโอกาสได้ลองผลิตภัณฑ์ค่ะ เป็นคอลลาเจนกับ ตัว มาร์คพิพึ่งค่ะ ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนได้ทานอยู่แล้ว เดิมเป็นคอลลาเจนแบบเม็ด แต่พอได้ลองคอลลาเจนของ Successmore นะคะ พอเทใส่น้ำชงปุ๊บละลายปั๊บเลย แล้วทานเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นหน้าเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยในรูปอะค่ะ
โอ้โห
โอ้ ต้องบอกว่าสินค้าสุดยอดมากๆนะคะ รวมถึงมาร์คพิพึ่งนะคะ สินค้าสามารถส่งต่อความสำเร็จได้โดยทำให้เราทำธุรกิจได้ จนวันนี้นะคะมีทีมงานติดตามเรามา วันนี้รับ silver 2 เข็มค่ะ แล้วก็รับบรอนซ์1เข็มค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบริษัท Success More จริงๆ ที่มีสินค้าดีๆ แบบนี้ เพื่อช่วยคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และยกระดับความต้องการของพวกเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
โอ้โห โอเคครับ
ขอบคุณ